น้ำทิพย์หญิงสาว เธออาศัยอยู่กับแม่ของเธอ ช่วยแม่ของเธอบริหารดูแลร้านอาหาร ฐานะของครอบครัวหญิงสาว ถือว่าร่ำรวย แม่ของหญิงสาวนั้น เธอเปิดร้านอาหาร มานาน ขายดิบขายดีจนร่ำรวยเงินทอง ขยายปรับปรุงจนร้านอาหารเติบโต พจน์มาช่วยยกอาหารหน่อยสิ วันนี้แขกเยอะ คนงานไม่พอนะจ้า ได้ครับคุณน้ำทิพย์ พจน์ชายหนุ่ม เขาทำงานอยู่ที่ร้านอาหารมาหลายปี ด้วยฐานะที่ยากจน เขาไม่เคยเลือกงาน พจน์เป็นคนขยันอดทนซื่อสัตย์ เขาทำหน้าที่ได้แค่เด็กรับรถเท่านั้น คนไม่พอเหรือยายน้ำทิพย์ ทำไมให้ไอ้พจน์มาช่วยยกอาหารล่ะ พอดีคนงานลา2 คนนะจ๊ะแม่ แขกเยอะมากเลยวันนี้ ฉันเลยให้พจน์มาช่วยนะจ๊ะ น้ำทิพย์กับพจน์นั้นแอบชอบพอกันมานานแล้ว แต่ผู้เป็นแม่ของหญิงสาวยังไม่ระแคะระคาย น้ำทิพย์ เย็นนี้เพื่อนของแม่ที่มาจากต่างเมือง จะมาแวะกินข้าวที่ร้านเรา จัดเตรียมโต๊ะให้เรียบร้อยด้วยล่ะ จ้ะแม่ นั่นใช่ลูกสาวเธอไหมละออง ใช่แล้ว นั่นยายน้ำทิพย์ลูกสาวฉันเอง โตเป็นสาวแล้ว หน้าตาสวยเชียว แถมยังเก่ง ช่วยแม่บริหารจัดการในร้านอีกด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะกลับละ พรุ่งนี้ฉันจะพาลูกชายฉันมากินข้าว ที่ร้านแกละกันละออง ละออง แม่ของน้ำทิพย์ เธอสนทนา นั่งกินข้าวกับเพื่อนๆของเธอ เพื่อนของเธอส่วนใหญ่นั้น เป็นไฮโซตระกูลร่ำรวยทั้งนั้น พจน์ พจน์มานี่ ฉันเอากับข้าวมาให้น่ะ เอาไปฝากยายพจน์ด้วยนะ ขอบคุณมากครับคุณน้ำทิพย์ ฉันบอกหลายครั้งแล้ว ให้เรียกน้ำทิพย์เฉยๆก็ได้ เราไม่ใช่คนอื่นไกล น้ำทิพย์ เธอแอบเอาอาหารมาให้พจน์เป็นประจำ หลังร้านปิด ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยววันหลังจะมานั่งคุยใหม่ ฉันไปปิดร้านละ ให้ฉันช่วยนะจ๊ะน้ำทิพย์ พจน์กับน้ำทิพย์ปิดร้านอาหารไปหยอกล้อกันด้วยความสนิทสนม สายตาของละอองผู้เป็นแม่ของหญิงสาวคอยจับจ้องด้วยความโมโห ยายน้ำทิพย์แม่บอกแกกี่ครั้งแล้วอย่าไปสนิทชิดเชื้อกับไอ้พจน์ให้มากนัก หัวนอนปลายเท้าก็ไม่มีเป็นแค่เด็กรับรถจนก็จน แม่สั่งห้ามแกนะ ต่อไปอย่าไปคุยสนิทสนมกับมันอีก สวัสดีจ้ะแม่ละออง อ้าว มาแล้วเหรอนั่งก่อนสิ นี่ฉันพาลูกชายฉันมาด้วยนี่พ่อวัดลูกชายฉันเอง เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆนะแก น้ำทิพย์มานี่ ไหว้คุณหญิงกับพี่เขาเสียสิลูก น้ำทิพย์เดี๋ยวไปจัดการอาหารเครื่องดื่มมาให้ดีที่สุดนะ จ้ะแม่ยายน้ำทิพย์มัวทำอะไรอยู่มานั่ง มาทำความรู้จักกับพี่เขาเดี๋ยวงานในร้านให้เด็กมันดูแทนไปก่อน น้ำทิพย์หญิงสาวไม่ค่อยพอใจแม่ของเธอมากนัก เธอต้องมานั่งด้วยความจำยอม ฉันว่าเด็กสองคนนี้ก็เหมาะสมกันดีนะคุณหญิง เดี๋ยวจะดูฤกษ์วันมั่นไว้เลยละกันละอองเดี๋ยวฉันจะบอกมาอีกที พจน์ชายหนุ่มได้แต่นั่งมองน้ำทิพย์หญิงสาวที่เขารักด้วยความเศร้า เขารู้ตัวดีว่าแม่ของหญิงสาวไม่ชอบเขาเลยสักนิด อีกอย่างฐานะทางบ้านของเขาก็ยากจนเขาอยู่กับยายแค่สองคน ยังอดมื้อกินมื้อแทบจะไม่พอเขาจึงไม่คิดจะอาบเอื้อมหญิงสาวขอแค่เขาได้รักก็พอ ยิ่งนานวันละอองผู้เป็นแม่ของหญิงสาวก็สังเกตว่าลูกสาวของเธอนั้นไม่ได้มีท่าทีที่จะลดลงเลยกับพจน์เธอไม่พอใจอย่างมาก ใหญ่น้ำทิพย์อีกไม่กี่อาทิตย์ ก็จะมั่นหมายแต่งงานออกเรือนแล้วนะ ทำไมยังไปสนิทสนมคบค้ากับไอ้พจน์อยู่ แม่เคยห้ามหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือ น้ำทิพย์เธอไม่อยากจะมั่นเลยสักนิดเธอรักพจน์ชายหนุ่มมาก เธอไม่เคยรังเกียจพจน์เลยที่เป็นเด็กรับรถหรือว่าจะมีฐานะยากจน อุปสรรคติดที่แม่ของเธอคอยกีดกัน มองดูแล้วเธอกับชายหนุ่มคงไม่มีวันได้รักกันเป็นแน่แท้ แม่จ๊ะฉันยังไม่พร้อมที่จะออกเรือนหรือมั่นอะไรทั้งนั้นล่ะ แกต้องมั่นต้องแต่ง ดึกคืนนั้นเองพอร้านปิดน้ำทิพย์ก็ได้แอบไปหาพจน์ชายหนุ่มเพื่อคุยปรึกษา ฉันว่าเราหนีกันเถอะพจน์ยังไงแม่ก็ต้องให้ฉันมั่นให้ได้ พจน์เขาหนักใจไม่น้อยที่จะพาน้ำทิพย์หนีเขาไม่อยากให้หญิงสาวที่เขารักต้องไปตกระกำลำบากกับเขา คุณหญิงครับ ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วครับ คุณน้ำทิพย์ยังแอบไปคุยกับไอ้พศแถมยังจะพากันคิดหนีไปอยู่ด้วยกันเสียอีก ละออง เธอได้ยินดังนั้น เธอจึงโกรธและโมโหมาก อีลูกไม่รักดี ดี งั้นก็ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว น้ำทิพย์จ๊ะ เดี๋ยวเย็นนี้ไปเรียกพศเข้ามาในร้าน มาคุยกับแม่หน่อยสิ จะได้นั่งกินข้าวกัน คุยกันไป ถ้าว่าลูกสองคนรักกันจริง แม่ก็คงจะไม่ห้ามอีกต่อไป น้ำทิพย์ดีใจมาก เธอรีบไปบอกชายหนุ่ม โดยหารู้ไม่ แม่ของเธอ วางแผนไว้ จะใส่ยาลงไปในอาหารให้ชายหนุ่มกิน ต่อมา พศจบชีวิตลงด้วยมือของแม่หญิงสาวที่เขารัก ส่วนน้ำทิพย์นั้นก็กลายเป็นคนสติหลุดไม่พูดไม่จากับใคร เอาแต่หมกตัวอยู่ในห้อง ส่วนละออง เธอก็ได้เป็นเจ้าหญิงนิทรา นอนติดเตียงด้วยอุบัติเหตุตลอดชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ